พระไตรปิฎก ขุททกนิกาย เล่มที่ 26 หน้า 257 เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่วิหารเชตวันมหาวิหาร พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงช้างตรวจดูพระนคร พบหญิงชาวบ้านรูปงาม เกิดความหลงใหล แล้วหาทางฆ่าสามี หมายจะเอาภรรยามาเป็นนางสนม โดยออกอุบายว่า ให้สามีไปเอาดินสีอรุณที่พบของพญานาคมาก่อนตะวันตกดิน ส่วนสามีนางก็ได้ของมา แต่พระราชาสั่งปิดประตูเมืองแต่วัน เพื่อจะหาทางฆ่าชายหนุ่ม ชายหนุ่มเข้าเมืองไม่ได้ จึงไปนอนค้างที่วัดคืนนั้น พระราชาไม่บรรทมหลับ คิดถึงแต่เรื่องกาม สัตว์นรกสี่ตน เคยทำชั่ว เมื่อสมัยพระพุทธเจ้า ชื่อกัสสปะ เคยเกิดเป็นลูกเศรษฐีร่ำรวย แต่ไม่ทำบุญ เที่ยวกินเหล้า ติดยา ผิดภรรยาคนอื่น ไม่ถวายทาน ไม่รักษาศีล ไม่ทำบุญ ตายไปตกนรกหลายหมื่นปี ลอยขึ้นมาจากนรก เห็นหน้ากันแล้วร้องว่า ทุ สะ นะ โส คนละตัวอักษร พระราชาได้ยิน ตกใจกลัวภัยจักมีแก่ตน เช้าให้โหรทำนาย โหรไม่รู้ ทำนายไม่ได้เลยทำนายว่า ต้องบูชายัญ ให้นำสัตว์มาอย่างละ100 รวมทั้งมนุษย์ด้วย แต่นางมัลลิกามเหสีของพระราชาไปหาพระพุทธเจ้าก่อน ทรงตรัสว่า เปรตเหล่านั้นก่อนเคยทำชั่วไว้ ต้องการจะพูดแต่พูดไม่จบ พูดได้เพียงคนละหนึ่งคำเท่านั้น ก็กลับไปนรกอีก คำเหล่านั้นมีความหมายว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีก จะทำบุญ จะถวายทาน รักษาศีล จะตั้งใจทำแต่ความดี จะทำตัวให้ดี จะไม่ประมาทอีกแน่ ตอนนี้ลำบากมากเหลือเกิน พระราชาฟังจึงคิดได้ไม่หลงภรรยาคนอื่นอีกต่อไป